ทำอะไรรวยๆอยากอาบน้ำ อยากอาบน้ำเหรอ อยากอาบน้ำเดี๋ยว มาวันนี้เตรียมมาให้ละ วันนี้เตรียมมาให้ละ นี่น้ำตะไคร้ อาบน้ำเลย อ่ะ หัดอาบน้ำอาบน้ำครั้งแรกนะวันนี้เอ้ย <laughs> ห้ามเกาะไปอาบน้ำก็เห็นกระพือปีกเหมือนอยากอาบน้ำ อาบเป็นไหมน่ะเราอ่ะ อาบน้ำเป็นไหม กลัวน้ำเหรอ น้ำลึกไปเปล่า น้ำลึกไปปะ
ไปลึกเหรอ น้อยเดียว
อ่ะลองหัดอาบน้ำไป กระพือปีกพึบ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 เลยอ่ะ ทำเหมือนอยากอาบน้ำอ่ะ ลองหัดอาบน้ำสิรวยๆทำน้ำตะไคร้มาให้แล้วเร็วๆ <laughs> หรือว่าน้ำมันลึกไปเดี๋ยวลองเทน้ำออกหน่อยนึง น้ำมันลึกไปเดี๋ยว แล้วลองเอาน้ำออกหน่อยนึงก่อน ออกหน่อยนึง เยอะไป
พอแล้ว
อ่ะลองแค่นี้ อ่ะ ตื้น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  ลองดิ อาบน้ำลูกอาบน้ำ อาบน้ำเป็นไหม เอาตัวถูลงไปในน้ำน่ะ อย่าบิน อาบน้ำก่อน เนี่ยหัดอาบน้ำ หนูต้องหัดอาบน้ำแล้วนะหนูโตแล้วนะ
อาบน้ำกันเร็วตัวเหม็นนะลูกอ่ะ เอ้
<laughs>
ยอาบน้ำกัน
ตัวมันเหม็นแล้ว เวลาหอมแล้วมันเหม็นนะ ตั้งแต่เอามานี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
กลัวน้ำยังอ่ะเอา
<laughs>
ไปรวย
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาพยายามให้เขาเกาะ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 ตรงนั้นแหละ <laughs>
มาอาบกันอาบเพื่อก็ได้หรอ
ไม่เอาให้เขาหัดอาบเอง เร็วๆหัดอาบน้ำเร็ว
ทีดิงทีดิงทีดิง
หัดอาบน้ำก่อนเร็วๆหัดอาบน้ำก่อนอ่ะหันหน้าไปทางน้ำนี่หันหน้าไปทางนี้อ่ะ มองน้ำ มองน้ำอ่ะอาบน้ำดิ
ขี่
รวยๆ หัดอาบน้ำเร็ว เร็ว เมื่อกี้เห็นกระพือปีกพึบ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 นึกว่าอยากอาบน้ำ เห็นมาหลายวันแล้วนะ ไปจิ โอ้ยไม่เอา หัดอาบน้ำก่อน พึบพึบแล้วพึบพึบ ทำไม่เป็นเหรอ อ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไร อาบให้เลยอ่ะ อาบเอาน้ำลูบๆตัวน้อง อย่างน้อยให้เขาฆ่าไรหน่อย ให้มันไม่มีมันป้องกันไร น้ำตะไคร้อ่ะ <laughs>
ยะกลัวน้ำอย่างบอก
กลัวน้ำไม่เคยโดนน้ำ
เป็นนกใครว่ากลัวน้ำ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆลูก
เอายัง ทิชชู่ไปไหนเอาทิชชู่ซับซับซับน้ำ จะได้แห้งเร็วๆ พอแล้วมั้งเปียกเกินไปแล้วพอแล้ว เอาแค่ให้มันมีกลิ่นให้มันสะอาดสะอาดหน่อย หรือว่าเขายังเด็กไปนะ ตอนนี้ได้กี่อาทิตย์2 อาทิตย์เนาะ ถึงไหม
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์ไม่ถึง ประมาณ2 อาทิตย์ได้ อาจจะยังเล็กไปอยู่ เดี๋ยวค่อยลองหัดใหม่ เดี๋ยวค่อยลองหัดใหม่นะ เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดเช็ดให้แห้งก่อน
โอ้เจ็บอ่ะลูก
แล้วเดี๋ยวเอาไดร์เป่า
เป็นยัง
เช็ดหน้าเช็ดตัวก่อน เดี๋ยวเราเช็ดให้มันแห้งๆกันนะ เอาทิชชู่เพราะว่ามันซับน้ำได้ดี นกเขาตัวเล็กถ้าใช้ผ้าแล้วมันแบบว่าเหมือนกับแบบว่ามันแห้งช้า ตัวเล็กใช้ทิชชู่ได้ไม่เป็นไร หนาวไหมลูก หนาวแล้วไปไดกันก่อนนะ ไป ไดนี่คือห้ามร้อนต้องใช้เป็นแบบไดเย็น เราต้องไกลๆหน่อย ชอบไหมฮะรวยๆ
โอ้ยปีกหัก
มันจิกปีกตัวเองเพราะว่าถ้าเราเอาอาหารเม็ดให้อ่ะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ช่วงนี้ก็คือต้องให้บ้าง เขาจะได้แบบว่าสารอาหารครบถ้วนแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะปกติอ่ะเราจะให้แต่กล้วยแต่ช่วงเนี้ยเหมือนรวยๆเขาเบื่อกล้วยไงพอเอากล้วยให้ปุ๊บงับปากเลย ก็เลยต้องเอาอาหาร สลับให้บ้างพอเอาอาหารให้ก็เป็นอย่างเงี้ยจิกขนอีกละ ก็ต้องเลิกให้อาหารละ ต้องกลับมากินกล้วย หรือว่าไม่ก็เป็นพวกมะม่วงสุกมะละกออะไรเงี้ยต้องสลับให้เขาละเขาขี้เบื่อนกเนี่ย รวยๆเกาะแน่นเลย เกาะซะแน่นเลย แห้งยัง แห้งยัง แห้งหรือยัง อ่ะ โอเค พอละ โอเค นี่ก็ เรียบร้อย อาบน้ำ ได้ขน เรียบร้อย ลูบตัวนิดหน่อย ไม่มีแปรง เดี๋ยวไปหา แปรงให้ก่อนนะ นี่เห็นไหม เขา จิกขน นี่สามอันละ แล้วก็เราจะรู้เลยเวลาเราอาบน้ำว่าเขาจิกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย คือเมื่อกี้มันจะแดงๆตรงบริเวณโคนปีกเนี่ย เดี๋ยวเรื่อยๆขอดูหน่อย ขอดูหน่อยแป๊บนึง มีไหนนะ มันจะแดงๆ เมื่อกี้มันจะดูรู้เลย ถ้าสมมติว่าอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอ่ะ มันจะเห็นเลยว่ามันแดงมันอักเสบมันอะไรเงี้ย เขาจิกตัวเองอ่ะ โอเค สวยแล้วนะ สวยหรือหล่อก็ไม่รู้ ขนก็เริ่มออกแล้ว โอเคครับ